ซื้อยังตัวนี้
นะอันนั้นเกยชัย
เนี่ย เคยใช้
ครับ
โอ้
ไอ้ด่างเกยชัยน่ะนะตำนานไอ้ด่างเกยชัยนี่
นี่นะ โอ้หน้าตาดีนะเนี่ย
อ่านี่เกยชัย
อืม
นี่นี่สีเหลืองเหลืองนี่สุนทร
ในสุนทร
นี่สุนทร
นะสุนทรนี่นะสุนทร
อ่าสุนทรนี่พรประภา
พรประภา
สีขาว
โอ้ไอเนี่ย
ไอ้ตัวนี้อ่าไม่มีชื่อไม่ได้ตั้งมานานแล้วเรียกมันไอ้ดุก
โอ้ สั่งซื้อมันท้า
อ่าอันนู้นเขาแก๊งเต่านินจาเขาจะมีอยู่สี่ตัวเพื่อนกัน
นี่นะ นี่นะ จำชื่อได้ทุกตัวเปล่า
ไอ้ดุก
เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนี่
ตัวนี้เกยชัย
เราเคยใช้จำได้อยู่อันนี้อะไรสีส้มเนี่ย
สีส้มสุนทร
สุนทรสีขาว
สีขาวพรประภา
โอ้เนาะ
มีปลาดุกแช่ให้เตอร์ด้วย
ไหนใส่เรือทำไมมันกินไป
ไม่ได้เอาไว้เลี้ยงไว้ให้ปลาเลี้ยงไว้ทำปุ๋ยไส้เดือนนะ
โอ้นี่อาหารเสริมปลา
นะเดี๋ยวเอาปูนมาเท ซื้อปูนกัน
เกยชัย เกยชัยนี่ครับไอ้เกยชัยอยู่นี่ ตัวใหญ่ครับ
น่าจะสองโลได้ มันสะท้อนแสง
เกยชัย
คิดเมนูยัง
อันนี้สุนทรครับสุนทรอันนี้พรประภาครับพรประภา
มันก็จะหนีไม่พ้นเผาเลยวะต้น
เดี๋ยวบอกบอกพี่ดาว
ไอ้
บอกพี่ดาวคิดเมนู
ไอ้ตัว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 นู้นไอ้ลังครับไอ้ลัง ไอ้ลังครับ นี่ครับไอ้ลัง ตัว นี่ครับไอ้ลัง
อ๋อที่หลังเหรอ
ที่ลังครับ
อ๋อที่หลังเหรอ
งอบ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  งอบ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 มานี่มานี่นี่เร็วมานี่เร็ว งอบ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 มานี่เร็ว นี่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  งอบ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  งอบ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  เคยใช่ เคยใช่มานี่เร็ว เคยใช่เอ้ยมานี่มา งอบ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 โอ้เคยใช่ เคยใช่เคยใช่ เคยใช่ เคยใช่ เคยใช่เคยใช่ งับงับงับ ชุชุชุ เคยใช่เคยใช่ งับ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 หลังงับหลังหลังมาแล้วครับ เคยใช่เคยใช่ เคยใช่เคยใช่